สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ จะพบกันช่วงยามบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098272 นะคะ 3960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนี้นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 บาทเช่นกันนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลามาค่ะแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มี พระเครื่องหลากหลายรายการนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ มีเก่าใหม่ปะปนกันไปนะคะ ดูองค์ที่ชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนแล้วก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มาพบกันเป็น EP ที่ 79 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ จะเป็น สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ ฝนกำลังตกเลยนะคะ ตอนนี้ เสียงอาจจะ มีเสียงแทรกหน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ พิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ อันนี้จะเป็นลีลาเนื้อชินนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้แม่ค้าต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ แต่ดูแล้วเก่านะคะ เก่านะคะ เนื้อ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลีลาเนื้อชินนะคะ แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ทราบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ ดูแล้วเนื้อเก่าๆเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ บางขุนพรหมนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อจะออกตุบตับนะคะ เก่าๆเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ แตกลายงานหน่อยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จนะคะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ หลวงปู่ไข่ เหรียญของ ปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ ที่6จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวปู่บุญนะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะ ปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตานะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ จะเป็นสมเด็จ อันนี้จะเป็นเกศชัยโย 6 ชั้นนะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้าก่อนนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ 6 ชั้นนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะคะ อันนี้จะเป็น 25 ศตวรรษนะคะ สวยคมนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมียันให้แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 25 ศตวรรษนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ ไปพร้อมกรอบให้แบบนี้เลยนะคะ 400 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ อรหันต์หลังปั๊มนะคะ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้แม่ค้าเพิ่งเคยได้มาเหมือนกันนะคะ หลังปั๊มแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สมเด็จอรหันต์หลังปั๊มนะคะ ด้านหน้านะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 11 นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีเหมือนรอยจานนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 12 นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เสมา8รอบนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เสมา8รอบนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี2466นะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันอักขระแบบนี้นะคะ มีไข่ปลาล้อมรอบแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ปี2466นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ 14นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อก่อนนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ ข้างหลังจะเป็นเขาเรียกลายไม้หรือเปล่านะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ศิลานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญของหลวงพ่อสงฆ์นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่ค้าพูดผิดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ 2505 นะคะ ปีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญนะคะ หลวงพ่อสวงนะคะ สวง ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ 17นะคะ จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ อันนี้จะเป็น7ชั้นนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ องค์จริงจะไม่ขาวแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ไฟนะ ก็จะออกขาวๆหน่อยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จเกศชโยนะคะ7ชั้นนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ อันนี้จะเป็นหนุมาน ไม้แกะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีเหมือนคราบทองติดอยู่นะคะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนุมานไม้แกะนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ เป็นหนุมานไม้แกะนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ก้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดรู้จักนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ จะเป็นใบโพเล็กนะคะ ใบโพเล็กของหลวงปู่โตะนะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันให้แบบนี้นะคะ ใบโพเล็กนะคะ ของหลวงปู่โตะนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดกันได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ เก่าๆนะคะ ด้านหลังจะมีตาเจดีนะคะ หรือว่าตาวัดแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันอักขระให้แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่22นะคะ 22 จะเป็นหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น2นะคะ หลวงพ่อทารุ่น2นะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดกันได้นะคะ หลวงพ่อทารุ่น2นะคะ 400 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 23 นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ สวยๆนะคะ พิมพ์นี้ผิวออกมันๆนะคะ เนื้อจะดูแก่งๆนะคะ เนื้อสวยนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อดูแก่งๆนะคะ ผิวจะออกมันๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 24 นะคะ อันนี้จะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ องค์นี้ รายการที่ 24 นะคะ ชินราชอินโดจีนนะคะ ด้านหลังนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก้นนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ชินราชอินโดจีนนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ที่แม่ค้าไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ค้าได้ตามนี้เลยนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 098272 นะคะ 3960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรหรือ ID Line นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ปลายทางก็ 400 บาท ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ถ้าหากพี่ๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ ที่แม่ค้าไลฟ์นะคะ ก็สามารถทักมาปิดกันได้นะคะ ดูองค์ที่ชอบที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ